ถ้าผู้ชายคนใดคนหนึ่งมีเมียน้อย เราอาจจะบอกได้ว่าคนนั้นอาจจะผิดปกติได้ แต่ทำไมชายไทยจำนวนเยอะเลยที่มีเมียน้อย
หนึ่งคือไม่รู้จักพอสักทีนึง คือมันมีต่อครับความคำความที่เราเรียกว่าเมียน้อย
ผู้ชายไม่รู้จักพอ ครับ
คือมันยังน้อยเรื่อยไปเนี่ยครับ
อืม
จะมีอีกร้อยเนี่ยก็น้อยอย่างเดิมนะครับไอ้หลักฐานจริงๆเนี่ย มันมีอยู่เช่นในขุนช้างขุนแผน
อืม
แล้วก็ต่างๆเนี่ยมันจะมีทั้งเมียน้อยเมียหลวงแล้วยิ่งขุนช้างขุนแผนนี่เราถือว่าเป็นชีวิตชาวบ้านนะฮะ
ครับ คุณอ้อยครับ คุณอ้อยว่าทำไมผู้ชายไทยมีเมียน้อย
เป็นเพราะว่าที่บ้านไม่เข้าใจสามี แล้วก็แบบว่าชอบดุด้วย เดี๋ยวนี้มีอาชีพเมียน้อยด้วยค่ะ จริง ๆ แล้วอ้อยเจอแล้วจะบอกเขาเลยว่า เอ๊ะ อย่าเลยนะ เราก็ยังสาวยังสวยนะ อย่าไปทำลายจิตใจคนแก่เลยที่บ้านเขา
ครับ
แต่ว่าผู้ชายที่ ที่เขามาเนี่ยถามว่าทำไมต้อง อ่า คิดชอบอย่างงี้เมียน้อยอะไร ที่บ้านไม่เข้าใจผมเลย ไม่เคยเอาใจผมเลยแม้สักนิดหนึ่ง แต่ฮะแล้วก็ไปต่างจังหวัดเนี่ย
อืม
น่าจะเห็นใจเขาบ้าง แต่ส่วนมากจะเป็นทางแม่บ้าน
ตรงคุณอ้อยคิดว่าเป็นเพราะแม่บ้านหรือเมียหลวงนั่นแหละเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ชายมีเมียน้อย
ค่ะ ค่ะ
ครับ คุณหมอครับ
คือได้คุยกับคนที่เป็นภรรยาน้อย ยี่สิบ คน
อืม
วิจัยอันนี้จาก ยี่สิบ คนว่าทำไมเขามาเป็นภรรยาน้อย คนทั่วไปอาจจะคิดว่า เอ๊ะ เขาต้องการเงินทอง
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
เพราะว่าเป็นภรรยาหลวงนี่ต้องมาต่อสู้ดิ้นรนสร้างฐานะ แต่ภรรยาน้อยนี่มักจะมาตอนสำเร็จรูปแล้ว
ครับ
นะคะ แต่ปรากฏว่าไม่ใช่สาเหตุแรกเลยที่ทำ จำนวนถึงประมาณถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งในสาม ที่ศึกษาเนี่ยพบว่าเป็นสาเหตุจากด้านจิตใจของผู้หญิงคนที่เป็นภรรยาน้อยเป็นหลักว่าเขาขาดความรักความอบอุ่น แล้วก็ต้องการที่พึ่งพิงทางจิตใจ
อืม
เขามาพบผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเป็นอย่างที่เขาต้องการ
อืม
เพราะฉะนั้นถึงเป็นภรรยาน้อยเขาก็ยอม ถูกสเปคพูดง่ายๆนะคะเป็น
แสดงว่าเขาเคยมีสามีมาก่อนหรือเปล่า
ไม่จำเป็นค่ะส่วนกลุ่มที่สอง
ครับ
ซึ่งน่าสนใจมากไม่มีใครคิดถึงเลย ผู้หญิงที่เป็นภรรยาน้อยบอกว่าถูกผู้ชายหลอก เช่นหลอกว่ายังไม่มีภรรยา
อืม
นะคะ แล้วก็สามารถจะทำตัวเหมือนกับไม่มีภรรยา เช่นมาพบทุกวันอะไรอย่างเงี้ย อยู่ได้จนดึกดื่นอะไร หรือจะอยู่ค้างคืนเลยก็ได้อะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นที่สงสัย
เอ๊ะเขาดูไม่ออกเลยเหรอครับว่าผู้ชายคนไหนมีภรรยาแล้วหรือยังไม่มี
เขา ดูไม่ออกเลย
อืม
แล้วก็สมัยก่อนมันก็ไม่สามารถจะไปสืบทะเบียนราษฎร์ด้วยใช่ไหมคะ เพราะมันยังไม่คอมพิวเตอร์ไลซ์สืบไม่ได้ว่าเคยจดทะเบียนหรือยัง
ครับ
หลอกนี่ยังมีอีกสองวิธีนะคะ หลอกไปเข้าโรงแรมแล้วข่มขืนก็อีกประการหนึ่ง
อืม อืม
ถ้าถ้าเป็นตัวอย่างคนไข้ต่างจังหวัดมีอยู่ พวกหนึ่งก็คือฉุดข้ามจังหวัดไปเลย
อืม
คือฉุดคร่าเลยนี่ก็มีนะคะ
ฉุดไปเข้าโรงแรมแล้วข่มขืน ทำไมถึงต้องเป็นเมียน้อยเขาครับ ก็เสียตัวให้เขาก็เสียตัวเฉยๆ
ก็นี่คงจะมีวิเคราะห์ต่อไปก็พบว่าวัฒนธรรมมีส่วนมาเกี่ยวข้อง เช่นว่าไม่อยากจะมีสามีเดี่ยว เสียตัวให้เขาแล้ว ตกกระไดพลอยโจร หรือก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือตัวที่คนที่ถูกฉุดถูกข่มขืนนี่มีปัญหาบุคลิกภาพ
อืม
คือไม่เข้มแข็งพอ
ครับ
มีความพึ่งพิงคนอื่นสูง
อืม
นะคะไม่สามารถจะเป็นตัวของตัวเองอันนี้ก็เป็นส่วนทำให้เขาไม่ละทิ้ง ความเป็นภรรยาน้อย
คุณหมอหมายความว่าเมื่อถูกข่มขืน เลยไปตีความว่าตัวเองเสียคุณค่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่สามารถจะ ไปมีสามีคนอื่นได้เพราะฉะนั้นก็ต้องต้องยอมกับคนที่ถูกที่ข่มขืน
คือเขาคิดว่าผู้ชายอื่นคงไม่ยอมรับเขาแล้ว
อืมครับครับ
นะคะ ส่วนกลุ่มที่สามเนี่ยถึงจะเป็นกลุ่มที่ว่าเป็น สาเหตุจากทางเศรษฐฐานะ คือมักจะมีภาระในครอบครัวสูงเช่นจะมาจากครอบครัวที่พี่น้องมาก
อืม
พ่อป่วยหนักอะไรทำนองนี้นะคะ
ต้องการคนเลี้ยงดู
ต้องการคนเลี้ยงดูแล้วอาชีพก็ไม่สามารถจะไปทำอาชีพอื่นที่จะหาเงินได้ขนาดนี้ที่จะเลี้ยงตัวเองและครอบครัวอีก
ครับ
เจ็ดแปด คนหรือ สี่ห้า คนเพราะความรู้ก็น้อยอันนี้ถึงจะเป็นกลุ่มที่สาม
ครับ ครับ อืม ครับ
แล้วถึงจะเป็นกลุ่มจิปาถะอื่นๆอีกนะคะ
ครับคุณนันทนานันทนาครับเท่าที่ ในนวนิยายก็ดีหรือที่คนแต่งเนี่ยก็จะต้องพยายามสะท้อนความเป็นจริง
ค่ะ
คุณนันทนาคิดอย่างไร
เอ่อคิดว่า วัฒนธรรมทางสังคมไทยเราเนี่ยนะฮะเอื้ออวยให้ผู้ชายไม่รู้สึกผิดในการมีเมียน้อย
อืม
เพราะแต่เดิมมาเนี่ยนะฮะ ในสังคมไทยเราอ่ะผู้ชายมีสิทธิ์ที่จะมีภรรยาหลายๆคนในบ้านอยู่ร่วมบ้านด้วยเดียวกันด้วยซ้ำไป
ครับ อืม
เพราะฉะนั้น ความคิดนี้ก็ได้สืบเนื่องมาถึงปัจจุบันเมื่อผู้ชายมีกำลังพอเขาก็จะมีเมียน้อยดิฉันคิดว่าผู้ชายที่สามารถมีเมียน้อยได้เป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์ในตัวเอง ผู้ชายจำพวกนี้ไม่ค่อยแสดงเสน่ห์กับภรรยา หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเสน่ห์ตัวนี้นะคะจะได้ได้ลดลาลง
อย่างนั้น
แต่เมื่อเมื่อเมื่อถึงวัยที่เขาสามารถมีเมียน้อยได้เนี่ยนะคะ
อืม
เขาจะมีเขาอยากจะบริหารเสน่ห์ตัวนี้ เขาจะสร้างความอบอุ่นให้กับกับกับผู้หญิง